การสร้างบ้านออนไลน์ ต่อไปนักเรียนทุกคนจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง เขาเรียกว่าเว็บไซต์ เว็บไซต์หากเราจินตนาการก็คือบ้านหนึ่งหลัง ในบ้านหนึ่งหลังของเราจะต้องมีหน้าบ้าน ส่วนนี้คือหน้าบ้าน ถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า Home Page คำว่า Home แปลว่าบ้าน คำว่า Page เป็นว่าหน้า ต่อไปภายในบ้านของเราเมื่อมีหน้าบ้านแล้ว สังเกตว่าหน้าบ้านเราต้องสวยงาม ฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำโฮมเพจหน้าบ้าน โดยเจาะจงไปในส่วนของกราฟิก คือส่วนของข้างหน้าบ้านที่เป็นกราฟิกดังตัวอย่างเว็บไซต์ลูกเจี๊ยบ ดอท คอม วิธีการในการทำมีดังนี้ หนึ่ง เปิดโปรแกรม Photoshop ที่เครื่องของเรามี Photoshop เจ็ด สอง ทำการคลิกที่เมนูไฟล์ New แล้วเลือกขนาดตามที่กำหนดได้แก่ ความกว้าง เก้าร้อยหกสิบ พิกเซล ความสูง สี่ร้อยยี่สิบห้า พิกเซล Resolution คือความละเอียดของกระดาษ ยี่สิบแปดจุดสามสี่หก พิกเซล พิกเซลต่อ ซี เอ็ม ตรงนี้จำเอาไว้นะครับ พิกเซลต่อ ซี เอ็ม หมายถึงว่า ยี่สิบแปด จุดต่อ หนึ่ง ตารางเซนติเมตร โหมดสีเป็น อาร์ จี บี Color ในส่วนของเนื้อกระดาษเลือกว่าจะเป็น Transparent โปร่งแสง หรือเนื้อกระดาษแบบสีขาว หรือแบบสี background พื้นหลังก็ได้ ในที่นี้เลือกสีแบบสีขาวก็ได้นะครับ กดโอเค คุณจะได้กระดาษที่มีขนาดตามกำหนดโดยเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ลูกเจี๊ยบจะเท่ากันพอดี จากนั้นลำดับที่สี่ เข้าไปที่ Google เพื่อหาภาพที่ต้องการ โดยเลือกภาพที่เราชอบ สังเกตว่าภาพต้องมีขนาดใหญ่กว่ากระดาษ เพราะเวลาลากมาจะเกินกระดาษ ในที่นี้ตัวอย่างเป็นภาพทะเล มีขนาด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ทำการคลิกแล้วทำการเซฟภาพ คลิกขวาเลือกคำสั่ง เซฟ กด Save กลับมาที่ Photoshop คลิกเมนูไฟล์ Open แล้วเลือกภาพที่ต้องการกด Open การนำภาพจากภาพหนึ่งไปใส่อีกภาพหนึ่ง ให้เราสังเกตก่อนว่า หากเป็นภาพทะเลจะมี layer อยู่ layer เดียว Windows เลือกคำสั่ง Layer Windows Layer จะเห็นว่าที่ภาพทะเลมี layer Background ที่ภาพที่เราต้องการทำมี layer Background ทำการคลิกที่ภาพทะเล กดปุ่ม Move ทำการย้ายภาพทะเล กดเมาส์ค้างที่ภาพทะเล แล้วย้ายเข้าภาพ layer Background ตัวนี้แล้วปล่อย จากนั้นทำการใช้เมาส์ขยับให้สวยงาม เมื่อสวยงามเรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดไป เราจะนำรูปของเราจาก Facebook มาใช้ กลับไปที่ Facebook แล้วทำการคลิกขวาเลือกรูป กด Save กลับมาที่ Photoshop ไปที่เมนูไฟล์ Open แล้วหารูปที่ต้องการ ลำดับที่ห้า ต่อไปมาดูวิธีการในการตัดรูป ในการตัดรูปสังเกตว่ารูปของเรามีอยู่ layer เดียว เราทำการขยับรูปให้อยู่ใกล้ๆกับรูปภาพ จากนั้นทำการใช้เครื่องมือชื่อว่า Magnetic Lasso Magnetic Lasso เป็นเครื่องมือในการตัด มาใส่ option ด้านบน สาม ร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เลื่อนเมาส์ไปที่ Zoom เลือก Fit to Screen แล้วขยับให้พอดี คลิกที่ Magnetic Lasso ค่อยๆ กดเมาส์ไปที่ขอบของร่างกาย ถ้าตำแหน่งไหนมันไม่ไปตาม คลิกเมาส์ทีละครั้ง คลิกเมาส์ทีละครั้ง ค่อยๆทำให้สวยนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ทักษะนะครับ หลังจากที่ทำการตัดรูปของเราเรียบร้อยกลับมาจุดเดิม จะได้จุดไข่ปลา กดไปที่ Move เลื่อนเมาส์มาที่ตัวเราจะเป็นรูปกรรไกรลากมาใส่ที่ภาพใหญ่ ตำแหน่งไหนที่ไม่สวยงาม เราสามารถที่จะซูมเข้าไปแก้ไขได้ กดเครื่องหมายบวก แล้วซูมเข้าไป ใช้มือลากก็ได้นะครับ ใช้ยางลบ กดไปที่ยางลบ แล้วลบ layer ตัวเรา ต้องลบ layer ตัวเราตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้ลบไม่ได้นะครับ เพราะ layer ตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อยๆกด ถ้ามันไม่สวยขอบแขนไม่สวย เปลี่ยนขนาดของหัวพู่กันให้ฟุ้งๆ ตามที่เราต้องการ แล้วก็กลับมาลบนะครับ เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ ทำให้สวยขึ้นนะครับ หลังจากที่สวยแล้วกดแว่นขยาย Fit Screen ครับ ต่อไปเป็นการพิมพ์ข้อความ ใช้เมาส์กดตัว T แล้วกดไปที่กระดาษ เมื่อเคอร์เซอร์กระพริบ เลือกฟอนต์เป็นภาษาไทย พยายามหาภาษาไทยให้เจอนะครับ เช่น ซี เอส เชียงคาน แล้วลองพิมพ์ดู ถ้ายังไม่เป็นไทย ให้นักเรียนหาภาษาไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ จะมีบางตัวที่เครื่องของนักเรียนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ อันนี้ของครูยังไม่เป็นภาษาไทย แต่ของครูมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ พี แอล Edit เป็นภาษาไทยนะครับ ครูตั้งชื่อว่ากระเจี๊ยบแดงครับ กระเจี๊ยบแดงนี่ จากนั้นเราจะย่อขยายข้อความไปที่ Edit Free Transform ทำไมเราถึงย่อขยายได้ ครูถามว่าตอนนี้สีน้ำเงินอยู่ที่ layer อะไรลูก ข้อความ ถ้าครูต้องการย่อข้อความ แต่สีน้ำเงินอยู่ที่ layer ตัวครู ถ้ามา Edit เลือก Free Transform จะกลายเป็นย่อใคร ย่อใคร ตัวครู ถูกต้องไหม ฉะนั้นหากเราต้องการย่อข้อความต้องกด และก็กด Apply นะครับ กดไปที่ข้อความ Edit Free Transform แล้วขยายให้ใหญ่ กด Move Apply แปลว่าตกลง ใส่สีข้อความไปที่ Windows Style แล้วก็เลือกสีข้อความที่เราต้องการโดยอัตโนมัติ ถ้ายังไม่สวยกดสามเหลี่ยม แล้วมาเลือกคำสั่งข้างล่างนะครับ จะมีรูปแบบอื่นๆให้เราเลือก เราก็กดเลือกไป เรียบร้อยนะครับ สามเหลี่ยมแล้วเลือกข้างล่างนะครับ อ้าว ลำดับถัดไปเมื่อข้อความสวยแล้ว มาใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเราเอง คลิกไปที่ layer ตัวเรา กดที่ เอฟ เอ็กซ์ แล้วมาเลือกเอฟเฟกต์ข้างล่าง เช่น Drop Shadow ตัวเราจะมีเงาขึ้นมา เงาขึ้นนะครับ เพิ่มเงาให้ตัวเราก็ได้ หรือ Inner กดที่ Inner แล้วก็สร้างเงา สร้างออร่าให้ตัวเราก็ได้นะครับ ตรงนี้นักเรียนต้องเล่นดูนะครับ เมื่องานทุกอย่างเสร็จสิ้น ให้นักเรียนส่งไฟล์เป็นนามสกุล พี เอส ดี ก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์ เลือกคำสั่ง Save นามสกุลของ Photoshop เป็นนามสกุล พี เอส ดี ซึ่งไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ แต่สามารถนำมาแก้ไขใน Photoshop ซ้ำให้สวยงามมากขึ้นได้ หากเราต้องการที่จะเอาไปใช้ ไฟล์จะต้องเป็นนามสกุล เจ พี จี แต่ถ้าเซฟเป็น เจ พี จี ตั้งแต่ครั้งแรก จะกลับมาแก้อะไรไม่ได้เลย เพราะ layer ต่างๆ จะหายไปหมด ฉะนั้นวันนี้เซฟเป็น พี เอส ดี และตั้งชื่อว่าโลโก้ และตามด้วยเลขประจำตัวของนักเรียน กดเซฟ จากนั้นทำการส่งงานใน e-learning ครับ